สวัสดีครับ พ่อแม่เอื้อยอ้ายชายหญิงสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาหาเห็ดเผาะครับพี่น้อง อากาศฟ้าครึ้มๆ ครับ ยามมื้อเช้า แต่เช้ามาหาเห็ด มากับบ่าวเตอร์ครับ มานี่มาพ้ออยู่นี่หมู่หนึ่งครับพี่น้องผม หมู่แรกแหกหมานครับพี่น้องผม มาลุ้นเบิ่งกับบ่าวไก่ว่าสิได้บ่ ว่า โอ้ย ว่าสิได้บ่ ว่าสิมีหมู่ไปอีกหลายบ่ นี่ครับนี่ หมู่คนก็มาหาบักหลายนึงครับพี่น้อง หาเห็ดเผาะส่ำกันกับหาอันเห็ดอันปวกนี่พี่น้อง นี่ครับนี่ นี่หนึ่ง นี่สอง นี่สาม นี่สี่ นี่จักนี่พี่น้องเบิ่งเด้อ บ่าวไก่สิเคลียร์ให้เบิ่ง นี่หนึ่งครับ
เอามือจ้า มือขาด
นี่สองครับ สามครับ โอ้ย
ลูกแอมัน
ลูกแอมัน นี่ครับพี่น้องผม นี่ นี่ นี่สี่ ผู้น้อยฟังไว้ โอ้ย ผีดอกนึงครับ พี่น้องผม พี่ นี่ครับ นี่ พี่น้องเห็นบ่ บ่าวไก่สิเคลียร์ให้ดู นั่นสองครับ นี่ หมู่แรกแหกหมานครับ
นี่อีกดอกนึง
ใส่อีก ใส่นี่บ่ นั่น โอ้ โอ้ พี่ พี่ พี่
ข้างใน
โอ้ย บ่าวเตอร์ บ่าวเตอร์
อุ้ย
โอ้ย บ่าวเตอร์ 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 ป๊าด หมู่นี่พี่น้องผม หมู่นี่ โอ้ย นี่ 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 ป๊าด พี่น้องผม หมู่นี่แม่ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อน นี่ หมู่นี่ได้จักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ป๊าด หมู่นี่ได้แปดดอกครับ ดอกน้อยๆ ก็ฝังไว้ หามันเกิดอีก
หมู่แรกผ่านไป
หมู่แรกแหกหมานครับผมพี่น้อง ไปลุ้นกับบ่าวไก่กับบ่าวเตอร์อีกครับ นี่อีกครับดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ ครับนี่ นี่อีกครับดอกหนึ่ง ครับนี่ เห็นขาวๆ อยู่นี่ครับ สองครับ สอง สามครับ สาม นี่สามครับอยู่นี่พี่น้อง สีดินก็มา จ๊ะอีสีดินวะ บ่าวเตอร์ก็หาไปแถวนั้นครับ นี่ครับพี่น้องผม ผลปูดูอยู่ครับ นี่ นี่สองดอกครับ <laughs> นี่อีกวะ โอ้ย มีแต่เสือเพิ่น มีแต่เสืออ่อนๆ อีกสองดอกอยู่นี่ ตัวนี้ก็เอาเก็บไว้ครับ นี่อีกครับ นี่ สองดอกครับพี่น้องผม พี้ อยู่ทางพี้อีกสองดอกครับ นี่ อุ้ย พุ่น บ่าวเตอร์อยู่เทิงก็มี <coughs> บ่าวเตอร์นั่น อยู่เทิงนั่น นั่นน่ะ นั่น นั่น นั่น
อุ้ย นี่ดอกนึง
เฮ้ย
สองดอกไหม
ปื๊ด นี่น้ำบ่าวเตอร์ครับพี่น้องผม สองดอกนี่งามงาม ดอกใหญ่เลย โอ้ย ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
ได้ละ
อยู่เทิง เออ เออ ได้ละ อุ้ย สอง สอง อุ้ย สาม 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 เอาใบตองออก ใบตองออก หานี่อีก มันเหี่ยว อุ้ย เฮ้ยๆ
เอ๊ะ ยังแข็ง
บ่แม่น อุ้ย ดอกงามๆ ครับ นี่ครับ บ่าวไก่ หึ พุ่นบ่าว พี่ บ่าวเตอร์ พี่ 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 เคลียร์เบิ่งนำ นี่ครับ นี่ เด้อ ดอกงามอยู่เนาะ ใส่ กรึบ นั่น นี่ขาวๆ นี่ครับ เห็นขาวๆ บางเทื่อมันก็เป็นอันนี้ นูนๆ ขึ้น เฮาก็เคลียร์เบิ่ง แต่ว่าอยู่นี่อยู่นะ บ่แม่น ได้ใส่หม่องนี้ เออ หม่องนี้ได้ไฟมือหนึ่งพี่น้อง ใส่บ่าวเตอร์เห็นอยู่ใส่บ่หั่น ใส่ล่ะ โอ้ พุ่น โอ้ สายตาไกลครับ บ่าวเตอร์
ดอกนี้ฝนตกสะแล้ว ฝนเลย
นี่ครับพี่น้อง อยู่ไกลๆ ดอกนี่ฝนตกมันสะ เนี่ยมาไกลก็เห็นขาวแม่นแซม บ่แม่น นี่ดอกเดียว
เห็นฮอดดอกกระเจียว
นี่ฮอดดอกกระเจียว
แล้วก็สีนิล
สีนิลก็นั่งถ่าดีๆ สีนิลคือบ่หาแม่ สีนิลก็นั่งถ่าดีๆ แล้วบ่หา โอ้ย จักแนวใด หาซอยกันแหน่ เอามือเคลียร์ๆ ขึ้นก็ได้ บัดยามกินนะ โอ้ย คันเว้าแล้วก็ได้
ซับไว้ว่าได้เห็ดแล้วก็โยนทิ้ง
ไปครับ ครับ บ่าวเตอร์กำลังเห็น
นี่เนาะครับ
เอ้ย พี่ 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 อีก พี่ อีก พี่ อีก หาเห็ดนี่เว้าแฮงบ่ได้เด้พี่น้อง แม่นหยังดอก ย้านหมู่มาญาดเอา <laughs> อันสิบ่พอกิน ใส่ละซองหมู่ของบ่าวเตอ โอ้ สวยงามอยู่ครับ ไปหาเก็บหาเล็มกันไปอีกบ่าวเตอเฮา อีกดอกครับ
นั่งทับ
เหยียบพร้อมแล้ว อย่าว่าแต่นั่งทับ นี่ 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 คิดว่าแม่นอยู่ นู่นๆ อยู่นี่ แตกๆ อยู่ แม่นบ่ บ่แม่น แม่น หรือห้อย
คือแท้
เนาะ นี่
อันนี้ฟังไว้
เนี่ยตักเอาบ่ไก่
นั่นแหละครับ
เอ้า ดอกหนึ่งนำบ่าวเตอครับ ส่วนครับ โอ้ เป็นตาดอกใหญ่แท้ <laughs> ปัดดิ
โต ก็บ่ขึ้น
<laughs> มันสิได้ใส่แมคโครมาจกเอาบ่ปานนี้ ดอกกระเจียวขาว ดอกนั้นซะมางามแท้พี่น้องผมพู้น เก็บไปกินกับป่นก่อน ดอกงามๆ เลยครับ ดอกกระเจียวขาว บ่าวไก่มักกินแต่ดอกกระเจียวขาวพี่น้อง เจียวแดงบ่ค่อยมักปานใด เป็นตอนซ่อนครับ คู่นี้ก็ได้ งามดี ธรรมชาติสร้างสรรค์ แต่ว่าบ่าวไก่บ่เอาครับ มาเจออยู่นี่อีกครับ นี่ครับ โผล่ๆ ขึ้นมานี่ คือดอกน้อยแค่บ่อนนี้ ดอกน้อยอยู่บ่อนนี้ อีกดอกนึงครับ
นี่ดอกนึงครับ
ไป นี่น้ำบ่าวเตอครับ
นี่คือดอกน้อยแท้ๆ
ดอกน้อยเนาะ แค่นี้ดอกน้อย
คือดอกน้อย
อยู่นี่สองดอกครับ นี่พี่น้องผมนี่ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง สองดอกผ่านไป นี่ครับพี่น้องผม บ่าวเตอมาเจออยู่นี่ครับผม นี่ครับนี่
มันตรงใจมันฝนสามัน
เออ ฝนสามันออกดนมันก็เลย
งามดอก
อันนี้ นี่ตุ๊ปูนี่คือว่าสิแม่นอยู่นี่ นานอีหลี นี่ เนี่ย
นะครับ
ตุ๊ปุอยู่ อุ้ย พี่ดอกหนึ่ง
เอ้ย ดอกหนึ่ง
เฮ้ย แม่นอยู่ เออ ก็แม่น นี่ครับดอกนี่ ขาวเปิ้นเปิ้น
ดอกนี้ขึ้นจากดินเลย
อย่าขึ้นแฮงหลาย
อย่าขึ้นแฮง
นี่ครับอีก พี่น้องผม ตุ๊ปุอยู่นี่ ตุ๊ปุอยู่
เฮ้ย
สองดอกอยู่หั่น สองดอกนะ สองดอกน้อยๆ ครับ ตัวนี้ดอกใหญ่กว่าหมู่ น่ะ อีกยุ้มหนึ่ง
เลย นี่ มีดอกนึง
ใส่อีก นี่ครับ ตัวนี้อาจจะแม่นหรือบ่แม่น เอ้า ตัวนี้ขาดครึ่ง นี่ดอกนึงครับ ผู้อยู่ มันก็ป่วนเปี้ยนอยู่นี่ครับ เกิดเป็นหมู่เป็นเพื่อนไป
หามันเหยียบจมดิน
นะ บ่าววุฒิ บ่าววุฒิก็เหยียบแปะแอบแหบอยู่ขี้ดินครับพี่น้องผม
มีดอกนึง
ปื๊ด สองดอกนี่ก็เหยียบคือกัน
เหยียบจมดินคือกัน
ยัง
บกบกตัวนั้น ห่วย มันบ่แม่นนี่ ยำบ่ขาดเด้นะ
เด้ จะดูทางผม เยอะ อุ้ย เอาไป
จมดินเลย
นี่ยุ้มหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง นี่ นี่บ่าวเตอร์ ผู้ใดอยู่นี่หลายดอกอยู่ครับ นี่ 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 บ่าวเตอร์เก็บเอาไว้ เออ เก็บเอา เออ อยู่นี่มีอยู่ครับ
เอาไว้บ่ฮะนี่
ตาเจินก็หาบ่ นี่ครับ นี่ นั่น นำบ่าวเตอร์ครับ พุ้น ตะเปาะตะแปะอยู่ครับ อยู่นี่มันหันดอกบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องผม ไม้ทางตา นี่ครับ ไม้ทางตา
ดอกมัน
ดอกมันพ่นขึ้นนี่
มันพ่นก่อน แต่ว่ามันบ่ใหญ่เนาะ มันบ่ได้ฝังอยู่ที่ดิน
แม่น
จุ่มหนึ่ง
จุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่ง ป้าติตัวจุ่มนี่แม่ จุ่มนี่สี่ดอก ดอกงามอยู่จุ่มนี่
ดอกกิกี
ดอกกิกีก็มี ของบ่าวเตอร์ก็ได้จุ่มหนึ่งครับ
จุ่มอ่อน
นี่ครับ โอ้ย นี่พี่น้อง พี่ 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 นี่ครับนี่ สี่ดอกพี่น้องผมนี่ นี่พอบ่าวเตอร์
อุ้ย
อุ้ย หลายอยู่หม่องนี้ เป็นจุ่ม เป็นจุ่มอยู่ครับนี่ แกะเอา นี่
อุ้ย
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 อุ้ย ปืด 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 เฮ็ดอยู่นี่จุ่มหนึ่ง ถ่ายคลิปเด้อ อันนี้จุ่มหนึ่งอยู่นี่ ใส่อีกนี่วะ เนาะ เอ้า อยู่พี่จุ่มหนึ่ง นี่จุ่มหนึ่งครับพี่น้องผมนี่ นี่ นี่
ออกมา ลูกหาเป็นบ่
อันนึง นั่น นี่อันนึง เคลียร์เบิ่งนำครับ ปัญหามันมีดอกซ่อนอยู่ข้างลุ่ม แม่ย่าก็ขวกๆ อยู่ทางพุ้นครับ จุ่มละฝ่ายมือครับพี่น้องผม มีอีกดอกนึงครับ มีบ่ มีดอกเดียว นี่ครับ ดอกงามอยู่เนาะ
ดอกเดียวแข็ง
ดอกเดียวแข็งแข็ง บ่มีหมู่มีพวกเลยเพิ่นนี่ อีกสองดอกครับ ฮ้อนหม่องนี้คือดอกน้อยแท้ สองดอก โอ้ ส่วนเอามันสอนแท้ อุ้ย เหี่ยถิ่มซ้ำ ปาด พี่น้องครับ หาไปหามาพ้อลูกคาบงูเหลือมครับพี่น้องผม
ยาวเลย
โอ้ย พุ้นล่ะ นี่น้ำเบาเตอร์ครับ เปิดเป็นว่าครับ ลอกคราบงูเหลือมยังใหม่ๆอยู่ครับพี่น้องผม พุ้นล่ะ
มันแปลกๆอยู่
เบิ่งที่ละดินบ่ทันได้มีนี่ ดินบ่ทันได้จับ คันหลายมื้อต้อง คันหลายมื้อดินก็ต้องอันนั้นนะ อันนี้ลอกคราบแล้วก็สิเข้านี่เลย เข้าฮูเลย นี่ครับ ฮูเพิ่นอยู่ บ่าวไก่ว่าจั่งใด๋ก็เข้าฮูนี่
กดล้วนขวนนี่
นี่ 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 อันนี้ นี่ นี่ เบิ่งเด้อพี่น้องผม โอ้ นี่
โอ้ เพิ่นอยู่ลุ่มเพิ่นก็มี
โอ้ย บ่หัน
ตักทาง
โอ้ย ตกลงไปกลางพี่น้องผม ดอกคาบหนึ่งอยู่ในหั้น บ่าวไก่ว่าสิส่วนเอา อยู่ในฮูนี่ บ่าวเตอส่วน ซั่วเพิ่นสิให้บ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้องผม ส่วนมากเพิ่นสิบ่ลอกคราบแบบให้เฮาเห็นส่ำหนึ่ง หลีอยู่ข้างใน เสี่ยงหลีลอกคราบ บ่าวเตอกำลังส่วนเอา ส่วนที่เหลือของเพิ่นครับ แม่นบ่ได้หางขึ้นมาก็พอแฮงเด้ ว่าจะได้ลอกคราบขึ้นมาเบิดโตก็พอแฮงเด้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่โพนนี่ครับ โพนหน่วยบักใหญ่นี่ เพิ่นเป็นโพนหน่วยใหญ่ครับ จกเอาโลด <laughs> พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้สุดบ่
บ่น่าสิสุด ยังบักหลายนี่เป็นก้อนอยู่ลุ่ม
เนาะ เพิ่นเนี่ยเพิ่นฮีดโตอันนั้นติล่ะ ครับผมพี่น้อง หลังจากที่บ่าวไก่ไปหาเห็ดเผาะมาก็ได้แน่อยู่ครับ ได้บ่าวไก่พี่น้องผม ได้บ่าวไก่ หาไปหามาพี่น้อง พ้อลอกคราบงูเหลือมครับ ลอกคราบใหม่ๆอยู่ ลอกคราบเมื่อคืนนี่แหละครับผม ยังเหม็น ยังติดกลิ่นอยู่ครับ ยังได้กลิ่นโตกลิ่นคาวเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นก็ลอกคราบใหม่ๆ บ่าวไก่ก็สิเอาเมือไว้ครับ ของดีเพิ่นเอาให้ครับ พุ้นน่ะ ยาวเติบอยู่ครับ ประมาณ 4 เมตรครับ หาไปหามาก็พ้อกับบ่าวเตอครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่และอ้ายชายหญิงสุผู้สุคนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ครับผม สำหรับคลิปหน้าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยัง ฝากพี่น้องติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้องผม จะทันพ้อถิ่มพ้อปาบ่าวไก่เด้อครับ สุดท้ายนี้บ่าวไก่ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ คันผู้ใดโชคดีก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องว่าเป็นเลขหยัง <laughs> ลอกคราบงูเหลือมครับ